อนิจจาวัตสังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิโรชันติ เตสังโวปสโมสุโข ต่อไปก็ นั่งตามสบาย ใครสะดวก แบบไหนก็นั่งแบบนั้นไม่ต้องพนมมือก็ได้ นั่งกรรมฐานไปด้วยฟังธรรมไปด้วย หากน้ำตา เป็นน้ำยาฉุบชีวิต เชิญญาติมิตรครวญครำรำพันหา กี่ศพแล้ว ที่รดหยดน้ำตา ไม่เห็นฟืนคืนกายา ดังไตดังตั้งใจ เจริญพรญาติโยม สาธุชนทั้งหลาย ที่ได้มา ถือวัดปฏิบัติธรรมประจำวันพระ ซึ่งวันนี้เป็น วัน ดีๆอีกวันหนึ่ง หรือว่าอาจจะเป็นวันที่โศกเศร้า เมื่อ วันที่เก้าสิงหาที่ผ่านมา ทางวัดของเราก็ได้เกิดความสูญเสียครั้งใหญ่ ในรอบ ยี่สิบ ปีก็ว่าได้ ยี่สิบ ปีหรือ ยี่สิบเอ็ด ปี เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หรือ สี่สิบเจ็ด อดีตเจ้าวาดวัดห้วยช้าง อดีตเจ้าคณะอำเภอ หลวงปู่จอยก็ได้มรณภาพ ผ่านมา ยี่สิบ ปีหรือ ยี่สิบเอ็ด ปี เจ้าวาด รุ่นที่ สิบสาม คือ พระครูอาทรปริยัติคุณหรือพระอาจารย์เสนอ ได้ มรณภาพ ที่กุฏิของท่าน หลังจากที่ส่งตัวไปรักษา ประมาณ หกเจ็ด วัน เมื่อมีความสูญเสีย เราทุกคนก็เป็นปุถุชนคนธรรมดา ต่างก็มีความเศร้าโศก มีความรำพึงรำพัน มีความอาลัย แม้ว่า บางคนอาจจะ ไม่ชอบ บางคนอาจจะชอบ แต่ล้วนแล้วเป็น ความเศร้าโศก อย่างน้อยๆ เราทุกคน ก็คุ้นหน้าคุ้นตากัน อยู่รวมกันมาเป็น หลายสิบปีด้วยกัน สร้างความ สลด เมื่อท่านได้จากพวกเราไป แต่ว่า มันเป็นสัจธรรมแห่งชีวิต เมื่อ มนุษย์เราเกิดมา ย่อมมีความ แก่ มีความเจ็บ มีความป่วย แล้วก็มีความตายในที่สุด เพียงแต่ในวันใดวันหนึ่งก็เท่านั้น บางคน มาช้าก็ไปเร็ว บางคนก็มาเร็วก็ไปเร็ว บางคนก็ มาเร็วแต่ไปช้า ซึ่งหมายความว่า บางคนมาเร็วไปเร็วนี่ก็ เสียชีวิตหรือว่าตายตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ ยังไม่ทันใด เห็นแสงตะวัน ก็เสียชีวิตแล้ว บางคนนี้ก็ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ อยู่ไม่นานก็ตายไป แต่บางคนอย่างพวกเราเราที่นั่งอยู่ด้วยกันนี่ ก็เป็น ผู้โชคดีเป็นผู้มีบุญ ที่ เราทุกคนนั้น ได้มีอายุยืนยาว บางคนก็ห้าสิบปีหกสิบปีเจ็ดสิบปีแปดสิบปีก็มี อยู่ในที่นี้ บางคนนี่ก็มาเร็ว ไปเร็วเหมือนที่ สหสหธมิก ที่โมที่มาปฏิบัติธรรมกับเรา หลายต่อหลายปีที่ผ่านมา บางคนก็จากพวกเราไป บางคนก็มาใหม่ แต่ก็เป็น สิ่งที่ดีงาม ที่เรามีโอกาสได้มา ถือวัดปฏิบัติ ได้มาฟังธรรม ได้มาตามดู จิตใจของเราหรือตามดู เวทนาที่เกิดขึ้น ที่เรียกว่าสติปัฏฐานสี่ มีกาย เวทนา จิตและก็ธรรม มาดูความเกิดขึ้นความเจ็บปวดทั้งหลายที่เกิดขึ้นในร่างกายของเรา มาดูจิตจิตใจของเรา ตอนอยู่ที่บ้านนั้นก็มี ความวุ่นวายความ กระวนกระวาย หรือว่าพบเจอปัญหาต่างๆในแต่ละวัน ในชีวิตของเรา ตลอดเจ็ดวันที่ผ่านมาเราก็มีวันที่ดีๆวันหนึ่ง คือวันพระ ในช่วงเข้าพรรษา เราก็หนีปัญหาต่างๆนั้น เพื่อที่เพื่อที่จะมา หาทางสงบหรือหาทางบรรเทาจิตใจของเรา ละทิ้งซึ่งปัญหาวันหนึ่ง เพื่อให้เรามีความ สงบกายสงบใจ มีความสุขกายสบายใจ ไม่มากก็น้อยในเวลาวันหนึ่ง เราทุกคนก็มีความตั้งใจ ใน ช่วงเวลาเข้าพรรษา ในทุกๆวันพระตลอดสามเดือน เราก็มีความตั้งใจ บางคนก็มีติดธุระมั่ง ไม่ได้มาบ้างก็ไม่เป็นไร เรามีโอกาสได้ทำ เท่าไรก็ทำเท่านั้น บุญกุศล รอเราได้ เราจะทำเมื่อไรก็ได้ แต่ว่าความตายนั้นเราไม่รู้ ว่าเราจะตายเมื่อไร อย่างเช่น ท่านอดีตเจ้าวัดของเรา ที่ท่านได้จากพวกเราไป แม้แต่ เราทุกคนที่นั่งอยู่ในที่นี้ก็ไม่สามารถทราบได้ว่า เราจะตายเมื่อใด วันไหน เดือนไหนปีไหนเราก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆที่แน่ๆเราทุกคนก็เพียง รู้ว่า ในทุกวันพระ ในช่วงเข้าพรรษาตลอดสามเดือน เราต้องมาถือวัดปฏิบัติธรรม ตลอดวันหนึ่ง เป็นประจำ หรือว่าอาจจะเป็นกิจวัตรของพวกเรา แม้บางคนอาจจะมี โรคาพยาธิ ติดตัว อย่างเช่นโยม โยมซอเป็นต้น แม้แต่ปวดปวดแขนปวดขาก็ ยังสละเวลายังเอาตัวเองมาเพื่อที่จะมาทำหน้าที่ของตน อันนี้เป็นสิ่งที่ดีงามสิ่งที่ประเสริฐ สิ่งที่เราสามารถจะทำได้เราก็ทำแม้ว่าร่างกายเราไม่ไหวแต่เราก็สู้ ก็เพื่อ สังสม บุญกุศลสังสมบารมีของเรา เพื่อมา รักษาศีล เจริญจิตตภาวนา การเกิดมาในโลกมนุษย์ ได้มาพบพระพุทธศาสนาเป็น สิ่งที่ประเสริฐ ถ้าเรา วันหนึ่งเราไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เราก็ไม่มีโอกาส ได้ พูดจาปราศัย ได้ทำบุญกุศลได้รับศีลเลย แต่เมื่อมาเกิดเป็น มนุษย์ เราก็เป็นผู้ มีบุญวาสนามี มีโชคดี ได้ มีศรัทธาความเลื่อมใส ได้นับถือพระพุทธศาสนา เป็นที่พึ่ง ที่ระลึกของตน เหมือนที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ตรัสว่า ความอยากมีสี่อย่าง อยากที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์ เมื่อเกิดเป็นมนุษย์แล้ว อยากที่จะมีชีวิตอยู่ หมายความว่า เหมือนที่อาตมายกมาข้างต้นว่าบางคนนี้เกิดมาก็ ไม่นานก็ตายไป นั่นแหละคือความยาก ส่วนอันที่สามนั้นเป็น ความอยากคือ อยากที่จะได้เกิดมาพบ พระพุทธเจ้า อันนี้ก็เป็นเรื่องยาก เรื่องที่สี่นั้น อยากที่จะได้ฟังธรรมของสัตบุรุษ แต่เราทุกคนนี้ก็ยังมีความโชคดี ได้มา คือวัดปฏิบัติธรรม ได้มาฟังเทศน์ต่างๆใน โอกาสต่างๆอย่างเช่น ในวัดของเรานั้นมี จัดงาน ใน ในงานเทศกาลทางพระพุทธศาสนามีวันวิสาขะ อาสาฬหะ เป็นต้น แล้วก็ นับจากนี้ไป อีกประมาณสักเกือบเกือบหนึ่งเดือน เราก็ถึงวัน วันศาสตร์ลาว ซึ่งก็เป็น ในช่วง เทศกาล เทศนามหาชาติที่เราเคยปฏิบัติสืบทอดกันมา อย่างยาวนาน พากันจัดมาในทุกๆปี เราก็ช่วยกันทำ ช่วยกันจัดงาน สามัคคีเป็นกำลังเพื่อให้งานของเรานั้น สำเร็จได้ลุล่วง งานถัดไปก็เป็นงานบุญกฐิน มาในเรื่องของเรา ในวันนี้ วันเวลาผ่านไปประมาณสักเกือบเกือบ เดือนครึ่ง เราก็ไม่ได้เจอหน้ากันมาประมาณสักเดือนหนึ่ง ตั้งแต่ วันเข้าพรรษา ก็มีพระ สลับกันมาเพื่อทำหน้าที่ แบ่งกันทำช่วยกันรับผิดชอบ อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้าง เพื่อให้ ญาติโยมได้สดับรับฟัง พระแต่ละรูป ที่ได้มีโอกาสมาทำหน้าที่รับผิดชอบในแต่ละวันนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาสมา ได้ถือวัดปฏิบัติธรรม ก็ขอให้ ญาติโยมทั้งหลาย จงเป็นผู้ มีความสุขในการทำหน้าที่ของเรา ให้ สมบูรณ์ ในระยะเวลาหนึ่งวัน เพราะ ชีวิตของเรานั้น ไม่ไม่เที่ยงไม่แน่นอน สิ่งที่แน่นอนนั้นคือความตาย เหมือนที่อาตมาภาพได้ยกประกถามาในเบื้องต้นว่า อนิจจาวัฏสังขารา แปลว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ ไม่ว่าเด็ก วัยรุ่น คนหนุ่มสาว หรือว่าสว ผู้ทรงวัยเป็นต้น ไม่ว่าจะเป็นพระก็มีโอกาส ตายเท่าๆกันเหมือนกัน ออกจาก ครรภ์มารดา แก่พาลอง อุแวกอง เผชิญทุกข์และสุขา เติบโตขึ้น มุ่งหาเงินเพลินชีวา แท้ก็หา ทุกสารพัดมารัดตน ยศและลาภ หาไป ไม่ได้แน่ มีเพียงแต่ต้นทุน บุญกุศล ทรัพย์สมบัติ ทิ้งไว้ ให้ปวงชน แม้ร่างตน เขาก็เอาไปเผาไฟ เราก็พิจารณา อะไรที่เป็นของเรา มันก็เป็นของเขาไปหมด เมื่อ วันหนึ่งเราหมดลมหายใจ แม้แต่ สามีภรรยา บุตรธิดาหรือลูกหลานเป็นต้น ญาติสนิทมิตรสหาย เมื่อ เราหมดลมหายใจ เราก็กลายเป็น ของที่น่าเกลียด สิ่งที่น่ากลัว ให้แก่หมู่ญาติ เมื่อเรามีโอกาสได้มา ปฏิบัติธรรมมาฟังธรรม เราก็พิจารณา เป็น คติเตือนใจ ตั้งสติเตือนสติตัวตนเองว่า ในวันหนึ่ง เราก็เป็นเหมือนที่ คนอื่นเขา ที่นอนนิ่งอยู่ในโลง มันเป็นสัจธรรมแห่งชีวิต แต่ที่เราสามารถทำได้ในตอนที่มีชีวิตอยู่ คือการมา สมาทานศีล เจริญจิตจิตตภาวนา เข้าวัดปฏิบัติธรรมเป็นต้น เพื่อจะเป็น บุญกุศล เพื่อจะเป็น สะพาน ให้เรา ในภายภาคหน้า เมื่อเรา หมดลมหายใจ ที่ติดตัวเราไปก็มีเท่านี้แหละ มีบุญกุศลนี่แหละที่ติดตัวเราไป ทรัพย์สมบัติเงินทองทั้งหลายแหล่ก็ทิ้งไว้ เรามาตัวเปล่า กลับไปก็ตัวเปล่า ไม่สามารถจะนำพาอะไรไปได้เลย แม้แต่ ร่างกายของเราก็ตาม แม้แต่เงินบาทเดียวก็เอาไปไม่ได้ สุดท้ายก็เอาไป เผาไฟ ทิ้งทั้งหมด ในที่สุดก็เหลือเพียง เศษขี้เถ้า ที่หมู่ญาติ เก็บ รักษาไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็ บางคนก็เอาไป ลอยน้ำบางคนก็เอาไป ฝังดินเป็นต้น ทุกงานเลี้ยงย่อมมีการจากลา ทุกการสูญเสีย ยอมทิ้งไว้ซึ่ง ความเศร้าโศก และความอาลัย แก่บุคคลผู้เป็นที่รัก ในทุกๆครั้ง บางครั้งเราก็ ไม่อาจจะยอมรับได้ แต่ว่า วันเวลา เป็นเครื่องบรรเทาความทุกข์นั้น ให้เราสามารถกลับมายืนได้ในที่สุด สมดังที่ พระคาถาที่อาตมาได้ยกมาว่า อนิจจาวัตสังขารา อุปาทวยธัมมิโน ปาเจตวานิโรชันติ เตสังโวปัสสโมสุโข ท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพ ขออ้างอิงถึงคุณพระศรีรัตนตรัย มีคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ณวัดหัวช้างแห่งนี้ บารมีหลวงพ่อมอ พระประธานประจำวัดหัวช้างของเรา มาช่วย ปกป้องคุ้มครอง ญาติโยมทั้งหลายที่ได้มาถือวัดปฏิบัติธรรม ให้ จงมีแต่ความสุขความเจริญ ไร้โรคไร้ภัย ประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งอื่นประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบโดยธรรมไซ ขอสิ่งนั้นทั้งหมด จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ แก่ญาติโยม ทุกทุกท่าน เทอญ